โอ้ เอ
ผมติดตามเจ้าอยู่ดิ
โอ้ มาจากไหนครับสวัสดีครับ
ครับ
มาจากไหนนี่
โคราชครับ
ฮะ
โคราชเมืองยางอำเภอเมืองยาง
อำเภอเมืองยาง โคราช
ใช่
ไกลไหม
ไกลอยู่ครับ
เอาก็ว่าอยู่พุทธสงฆ์
จากโล
มันอยู่ที่ต่อขีดที่ต่อกันไหนก่อนที่แดนมาหอดที่ทรงอีก
ทำน้ำ
คำคำนามมุ่นคำนามรับกระแทกอีกวันนี้
อ๋อ
ถอดตัวนี้เอานี่ของเดิมๆเชียงกงเลยถอดออกจากรถแบบซื้อมาเชียงกงไม่ได้ใช้
วันนี้มาดูเอ่อ คานหน้า อันนี้ของอะไร
เอาให้ทายว่าซื้อเท่าไหร่เอา
หกล้อเหรอหกล้อหรือสิบล้อ
ใช่ หกล้อนี่กับหัวสิงไอเทคให้ทายว่าซื้อเท่าไหร่อย่าทายถูกเด้อเดี๋ยวอายมัน
นี่นะ
ให้ทายแพงไว้ก่อน
อ่า น่าจะพันห้า
เดี๋ยว
ช่องหายเนี่ยมาถึงเออเดี๋ยวที่ไปเฮ็ดช่องเลยเฮ็ดช่องด้วยกันเนี่ยเพราะว่าเอาหาย
เอา ฮะ เดี๋ยวขายทั้งอันนี้เลยเหรอ
ได้หมดเลย
ทั้งยางเนี่ยนะ
ยางใหม่ๆเลยเนี่ย
ใช่มัน
เนี่ยขนยังไม่ออกเลยพี่ดูยางเนี่ย
เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหก โอ้
ใช้ได้นี่จนเหรียญบวชแล้วไปใส่รถอีก
เอาไปใส่อะไรพี่
รถอีแตนครับ
อีแตนหกล้อเหรอโอ้
หกล้อ
พอดีเลยเนาะ
อัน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 เก่ามัน
เออ
ยางปียี่สิบสอง
แคบ ทีนี้ตัวเนี้ยมันโหดมันเวลาเราขับไปตกหลุมตกอะไรมันลำบาก
อ๋อ อืม
พอจะลงถนนเนี่ย
ครับ
อ๋อเราต้องเอารถพวกนี้มาใหม่เลยก็ยางปียี่สิบสองอีกต่างหาก
นี่นะ
อ่ายางปียี่สิบสอง
โอ้
ใหม่ๆเลย เออ
ได้ไปทั้งหมดเลยทั้งแหนบทั้งอะไรเลย
นี่นี่มันพี่เขาบอกว่ามีพี่คนตาคนนึงไปซื้อพวงมาลัยซ้ายมาบอก
อะไรครับ
เขาหลอกขายพวงมาลัยซ้ายให้ดิ
บอเจ้าอื่นเจ้าอื่น
เออเจ้าอื่นเขาขายพวงมาลัยซ้ายให้
มันมันที่มีสายเนี่ยไอ้มันที่มีสายมีขวาเนี่ยคนละราคาเลย
รถมาจากลาว
จริงนะ
ใช่ คนละราคา
อ๋อ
คิดว่าได้ถูกแกไปซื้อมามันเป็นพวงมาลัยซ้าย
ชุดนี้เราก็มาแปลงเอาเราเราตัดตอนเนี้ยย้ายไปอยู่ขวาอย่างนี้นะ
เออโอ้
อันนี้มันอยู่ซ้ายเลยนี่
ขวา
ขวา เออใช่ใช่ใช่
แต่กลับขึ้นมันก็อยู่ขวานะ
ขวา
มันมากับหัวนี่มันมากับหัวนี่
เอา เอาเฮาเฮาแปลงเห็นอย่างเฮาคือบ่กลับ เอาแหนบไว้ทางเทิงเอาแหนบไว้ข้างบนนี่เลย
ไม่ใช่นี่มันนอนอยู่นี่มันอยู่ท่านี้
ไม่ใช่
มันตอนเนี้ยมันอยู่ท่านี้ อันนี้มันนอนอยู่
เพราะว่าที่ว่ามันมันอยู่ซ้ายอ่ะตอนเนี้ยมันจะตั้งใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยมันจะมาอยู่หน้าไอ้ตัวนั้นอ่ะ
เอารถมา
ตัวนี้มันต้องอยู่หลังตัวเนี้ยขาตั้งเนี่ย
อ่า อ๋ออืม แล้วใส่ไปได้ไหมรถกระบะเนี่ย ฮะ
น่าจะได้
วันนั้น วันนั้นให้น้องมันวิ่นรถขึ้นเนาะมันมาผูกสลิงใส่กับไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยงอย
เหรอ
มันผูกสลิงใส่ไหม
โทรกับให้ได้ไหมวะ
ไหนเบิร์ดครับ เอาให้ไทยเอาให้ไทยให้มันถูก
ให้ทายใช่ไหม
ใช่
อ่าแปดพัน
แปดพันอะไรได้ยางด้วยไหม
ฮะ
ได้ยางด้วยดิได้แหนบด้วยดิ
หมื่นหนึ่งไป
หมื่นสอง
หมื่นสอง
จะซื้อเสียงกงไม่ได้หรอ
สบายดีป่ะพี่เรา
ครับ
สบายดีป่ะ
เฉพาะแหนบนี่ก็
สามพันห้า
อยู่ไหม สี่พันห้านน
สามพันห้า คู่หนึ่ง
อืม
อันนี้ได้ตุ๊กตาด้วย เอาไปใส่เอซีได้เลย
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดสีหล่อไหม
ลอง
ฮะ
เอาไปเฮ็ดสีหล่อไหม
บ่รถเจ้าของดิ
รถเจ้าของเขียนใหม่อยู่ค่ะ
เข็นไม้ยูคา
ใช่
กี่ตัน
ถ้าถ้าใส่จริงก็แปดเก้าตันกว่า
โอ้ ใส่หลายแท้
แล้วแต่กำลังเราตัดได้
อืม
เรือเขาเรียกรถใหญ่เลย
ไปท้ายมาเลย
ถอยถอยเลย ถอยกระบะมา
เหมือนเราเหมือนเหมือนนัดเจอกันเนาะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าจะเจอเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่บังเอิญเลย
<laughs>
พี่ครับวิ่งมาแต่เลยไปนู่นเนี่ยเมื่อกี้เลย
เฮ้ยจะไปโกดังเหรอ
จะไม่ไม่ไม่ใช่ไปหรอกนึกว่าจะบ้านไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงตะเลย
โอ้ว่าจะเตลิดไปนู่น
ไปถูกอยู่บ่
ไม่ถูกเราเดี๋ยวเห็นรถคันนี้พอดีก็เลย
โอ้
พี่ยางใหม่เส้นเท่าไหร่เอาดีสโตนอ่ะสองพันเก้า
ประมาณนั้นแหละ
ยางในอีกรองคออีกกระทะอีก
เออ
ชุดหนึ่งต้องมีห้าพันเนี่ย
เออ
สองข้างก็หมื่นแล้วนี่ยางเฉพาะยางกับกระทะนี่เนี่ย
เนาะคุ้มเลยเนาะ
คุ้มไหม
คุ้มคุ้ม
ยางปียี่สองอีกต่างหาก
คุ้มอยู่ ตัวนี้มันมันใส่กับพวกหกล้อ
นี่ไงมันมากับหัวไอ้นี่
สมอใช่ไหม
ทิ้งไฮเทคนี่ มาใส่หัวทิ้งไฮเทคนี่
อ๋อ
ผมไปซื้อมาจากปากช่อง เอาได้หกล้อเซียงกงมาทีเนี้ยมันไม่มีใบอินวอยเขาก็เลยทำทะเบียนไม่ได้เขาก็ตัดเลย
อืม อืม
ตัดเป็นอะไร ผมก็ได้เสื้อเพลาหลังคานหน้าหัว
อ่า
แต่เสียดายว่าผมไม่เอาเครื่องเงินไม่พอ เครื่องดีๆเลยไหม
อืม
เครื่องเซียงกงไงโอ้เสียดายขายให้ห้าหมื่นไม่เอา
เอา
ไทยโคราชด้วย
อ่ะถอยมาถอยมา
โอ้ เดินหอบด้วยไหม
เหมือนจะดับ เหมือนจะหลับจะกลับไม่ได้
TCM ซื้อมาจากบาทเนี่ย
แต่หมื่นห้า
นี่นะ
ขายเท่าทุนเอาไหม
โอ้
สภาพเตียงกง
แปดหมื่นห้า คุ้มมากเลยนะเนี่ย ฮะ เออ
พอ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 ก่อน
เฮ้ย ชนอะไร
ขี้เกียจแต่ว่า
จะเปิดถ่ายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหักหักหักไปด้านซ้าย
หักไปโน่นหักไปโน่น
หักหักซ้ายหมดเลย เออ มามามา
พอพอพอ
อ๋อ ได้พอดี
ได้ปะล่ะ
ได้พอได้ก็พอได้เลย
ได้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 
พอดี
ได้แต่ว่า
ดึงเออดึงไป
ปิดท้ายไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ออกก่อนเอาเอาเอาไอ้ตรงเต็งหงายขึ้น
เปิดไป
เอาตรงเต็งหงายขึ้นเนี่ยหงายขึ้นหงายขึ้น
ไง
เออ เอาได้ไหมวะ
ได้ไหมเนาะ
เอาเอาระวังมือระวังมือ เออ ได้ไหม
ค้ำอ่ะพี่
เอาเดี๋ยวเบียงเบียงเบียงเอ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 ียง
มันค้ำเลย มันต้องยังไปนู่นเลย
อ่าต้องเอีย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 งมาทางนี้อันนี้มาทางนี้อันนั้นมาทางนั้น เออ
เออเออเออนั่นแหละ
นี่เอานั่นลงเดี๋ยววะ
เอาตัวนี้ลงไหมนี่พับไปนู่นไหมตัวเนี้ย
เออนั่นลงมา
ฮะ
ตัวนี้พับขึ้นนี่เนาะ
เออ
เออ
เนี่ย
เออ นั่นแหละนั่นแหละได้แล้ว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 
ฮะ
อันนั้นลง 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 เออ ลงลงเออ
เนี่ยเอาตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยเออ
เออ นั่นแหละเอาระวังมือเด้อ
เออละ
ระวังมือเด้อ
เอานู่นเด็
ได้ไหมตาจับทางนี้เลย
เนี่ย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 ขับไปนู่นเหรอ
จับทางนี้ขึ้นไป เออระวังมือเด้อ
เออ
ระวังมือเด้อ พอดี
ไหนวะ
พอดีเป๊ะ เป๊ะเลย
เดี๋ยว มีอะไรรัดไหมนี่
โอ้โหเลยเบรกมือเบรกมือ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เดินได้ชอบเดินเลย
เฮ้ยโอ
เบรกมือเบรกมือเอาเบรกมือดึงเบรกมือไปอ่านี่กดออกเดี๋ยวหาเชือกให้แก
้ ฮะ
มันไม่ไล่ไปไหนเลย
อะไรนะ
มันไม่ไล่ไปไหน พี่รู้ยังอาชีพใหม่อ่ะ นี่เลยดีที่สุดไม่บูดไม่เน่า
นอ
จริง
เออ
บ่เน่านะครับไว้ไว้สิบปีก็บ่เน่า
ๆ ใช่
สิบ
ผมเอา
ถ้าว่า
ปีก็
ไว้ผมเอาไว้ปีหนึ่งแล้วเนี่ยไม่เน่า
ตาก ถ้าว่าเอาตากฝนนี่มีสิทธิ์
ครับไม่มีคำว่าขาดทุน
แสดงว่าพี่เอาไว้ในรถ
แต่ว่าขายเท่าทุนได้อยู่นี่ผมขายเท่าทุน ไม่มีคำว่าขาดทุน
อืม
เจ๊ไว้ดีครับ
ตอนนี้ร้อนเงิน ตอนนี้ร้อนเงินร้อนไปหมด <laughs> ก็เลยต้องขายปกติว่าจะปั้นรถ
อันไหน อันไหนเท่าทุนบ้างนี่
ไม่ อันนี้ก็ไม่จริง ๆอะ
เฮ้ย อันนี้ตัวไหนนี่
จริง ๆอ่ะ
ชบาเหรอ ฮะ ตัวใหม่
จริง ๆ ที่อยากขายออกไม่ใช่ว่าอยากขายมันหรอกมันก็ดีอยู่ แต่ว่าไปเจอสามตันเครื่องดีเซลเขาจะขายอยู่ที่ไปงานใน meeting นะโคกอ่ะ
เออ
ไปเจอมาก็เลยอยากได้คันนั้น ก็เลยจะขายคันนี้
อันนี้กี่ตัน
อันนี้ตันครึ่ง
ไปเที่ยวไหมพี่เหรอ
ตันครึ่ง
ครับ
เที่ยวบ้านไหม
โอ
สภาพเซนกง
้
เที่ยวโคราชไหม
อืม ตันครึ่ง คืออยู่ได้ล่ะแปดหมื่นห้า
เงินเข้ามือแป๊บเดียวเนี่ย มันเป็นไรไม่รู้มันร้อนเหมือนมันจับไม่ได้มือสั่นน่ะ
โอ้
มันหนักมันจับไม่ได้
นี่นี่ขนาดนี้เลยนะ
เออแป๊บเดียว
มารอเอาอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ ให้นับให้นับเฉยๆให้นับเฉย
โอ้
เอาผมผมนึกว่าแต่มามาเส้นนี้มันอยู่
เดี๋ยวปิดคลิปก็เอาคืนไปแล้ว
เออ
ซ้ายไงพี่ท็อปนึกว่าจะอยู่ซ้ายมือไงบ้านก็เลยเดี๋ยวมาที่นี่ก็อยู่
อันนี้เราวิ่งเส้นไหนนี่ ไปทางไหน
คนได้ส่งมาคนได้ส่งพยัก
อ๋อไปมาทางพยัคฆ์
พยักเลย ใช่
ต้องเอาเชือกอีกอยู่หลังรถญี่ปุ่นนี่มันไม่อยู่เด้
อ๋อ
มาอยู่แล้ว
ไม่อยู่หรอกนี่มันกระโดดได้วิ่งดิ้นได้ดิ
เส้นมันเล็กเอง
มัดอีก
ถึงมัน
นี่ มัดนี่ไปนู่นอีก อืม
ก็ทำถนนเนาะมาเนี่ยยาก
อืม
พี่มาจากไหนเนี่ยนั่นน่ะ
มาจากบ้านมานี่แหละ ใช่ มาทำธุระนี่ก็เลยจะกลับบ้านแล้ว เลยแวะ
บังเอิญบังเอิญ
หมื่นสองถือว่าไม่แพงอะครับ เนี่ยหมื่นสองคุ้มมากเลยเนี่ย
เอาเอาเชือกเขียวมา มัดมัดเลย
เฉพาะแหนบนี่คู่หนึ่งนี่ก็สี่พันแล้วนี่
มัดอีก
สี่พันล้ออีก
มัดข้างหลังนี่แหละ มัดข้างหลังนี่ ดึงให้มันมานี่ ดึงดึงเขาหานี่
โอ้
เพราะว่าไม่ให้
เฉพาะคานเปล่านี่มันเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดพัน
เจ็ดพันนั่น
เจ็ดพันบาทหกพันเจ็ดพันนี่แหละอันเนี้ยได้โชคโชคคู่หนึ่งก็พันหนึ่ง
อืม
เอาให้หมด
ได้หมดเลยเนาะ
อย่าไปคิดอะไรมาก ยางพร้อมกระทะพร้อมรองคอยางในห้าพันเนี่ย
อืม
คู่นี้ก็หมื่นแต่เผอิญมันใส่กับรถหกล้อไม่ได้
อ่า
หกล้อดัมเราเนี่ยมันใส่ไม่ได้เพราะว่าเราใช้แปดสองห้าอันนี้มันเจ็ดห้าศูนย์ใส่อีแตนได้
ใช่เพราะว่าอันหลังมันก็เจ็ดห้าศูนย์อยู่
อ
พอดีเป๊ะทุก
พอดี
ืม
อย่าง
เป๊ะเลยอยู่นะ
แกบอกว่าผมขอเวลาเดือนหนึ่งผมจะไปเอาพอเห็นปุ๊บผมไปวันนี้แหละ
อืม
โทรมาปุ๊บมาเอาเลย
เออ
เพราะมันพอดีกันทุกอย่างนะ
เร่งเงินพอดีเลยวันนี้ เงิน
ได้เงินพอดีเลย
ไม่ได้ก็ต้องหาแหละ
เงินก็ไม่ฝืดอ่ะ เงินก็ไม่ฝืดวันนี้
มันของถูกยังไงก็ต้องหาแหละวันเนี้ย
ว่าไกลทางไหนก็ไปว่ะ
เนาะ
ใช่
มาจังหวะร้อนเงินพอดีเขาเรียกว่ามาถูกจังหวะ
แจ๋ว
จังหวะผมก็ไม่มีเงินด้วยเด้ตอนนั้นน่ะ วันเนี้ยก็ไม่คิดว่าจะได้เนี่ย
อืม
เขาคือ
ไปยืมเข้ามาดิ
มันต้องยืมเพราะว่า
ยืมเข้ามาเลย
ไปไถนา ก็เป็นเงินเซ็นหนอไปเก็บก็ยังไม่ได้
โอ้ คือกันวะท่าพุ่น
เงินเซ็นพี่
โอ้
แถมยังว่าแพงอีก
คือกันเนาะ
เขตนี้ได้เท่าไหร่
ทำเป็นถุงกระต่ายเดี๋ยว
สองแถวบ้านผมสองห้า
สามหมื่นสองร้อยเองพี่
ฮะ
สองร้อยเอง
สองร้อย
ปั่นสองห้า
โอ้บ้านผมปั่นสามร้อยนั่น
แถมยังเงินเซ็นอีก
แต่ว่าเงินเซ็นคือกันนั่นละแปลกเนาะ
แตก
ทำไมน้ำมันเรา
ขาดโอ้
เซ็นเขาไม่ได้เลยอะ่ะ
ขาด
เออ
โอ้ยต้องแรง
เอามัดดีๆ มัดดีๆ
ไกลไกล
เดินทางไกล เจอกันหน่อยแล้วกันครับ เดินทางปลอดภัยเด้อ นี่ไปพุทธไทยสงฆ์
พี่มาเส้นไหนกลับเส้นไหน
นั่นแหละ กลับเช่นนั่นแหละ พยัก
ยับไง
ครับผม